เพื่อนครับวันนี้เรามาอัปเดตทองคำในภาพระยะสั้นกันเนาะเนื่องจากมีการ rebound ปรับตัวขึ้นมาบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะบ่งบอกถึงการปรับตัวเป็นขาขึ้น break high ในภาพระยะสั้นไปได้เลยหรือเปล่า หรือว่าเตรียมที่จะปรับตัวลงต่อซะมากกว่านะครับ กับ pattern หนึ่งที่ผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ต้องจับตารอดูให้ดีครับไปติดตามรับฟังกันเลย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว crypto เลนโซเฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 5 เดือน 5 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้เรามาพูดคุยถึงทิศทางของทองคำในภาพระยะสั้นแล้วกันนะครับ กับการ rebound มารอบนี้เนาะก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆผมฝากเพื่อนๆกดไลค์คนละไลค์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่าง อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ โอเคเรามาฟังมุมมองของทองคำกันเลยครับ ซึ่งทองคำเนี่ยผมก็ได้บอกกับเพื่อนๆเนาะเรามาระวังในการร่วงลงหรือพักตัวจาก bearish divergence นะครับในคลิปเมื่อวานเนาะโดยที่ MACD เนี่ยยัง cross กันขึ้นเหนือศูนย์อยู่นะครับซึ่งไอการร่วงลงนะครับผมยังไม่ได้มั่นใจสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเทรนด์ตอนนี้หรือโมเมนตัมตอนนี้ยังคงเป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับฉะนั้นแล้วการร่วงลงอาจจะไม่ได้รุนแรง หรืออาจจะเป็นเพียงแค่การพักตัวสั้นๆนะครับอันนี้ก็เรามาระวังแต่ว่าผมมองว่าอาจจะไม่ได้ร่วงอะไรขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากในภาพระยะสั้นมันยังมีบางอย่างให้เราได้โฟกัสกันอยู่นั่นก็คืออะไรครับ ถ้าเราปรับตัวมาใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่า bitcoin เนี่ยกำลังวิ่งเป็น pattern เหมือน triangle นะครับ triangle เนี่ยเป็น pattern ที่เตรียมจะเลือกทางนะอ่ะจะเป็นกรณีนี้เลย ซึ่งผมไม่ได้รู้ว่าเขาจะเบรกไปที่ทางไหน แนวโน้มต่อจากนี้เพื่อนๆต้องโฟกัสให้ดีใครที่เทรดทองคำอยู่นะครับโมเมนตัมตรงนี้ยังคงบ่งบอกถึงเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งอยู่เหมือนกันฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาวัดเป้ากันเนาะแต่ก่อนอื่นครับเพื่อนๆผมมีบางอย่างมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ไปติดตามรับฟังกันก่อนครับ
เพื่อนๆครับบางคนอาจจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินก็ตามแต่นะในเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตที่โปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาสั่งพิซซ่า 10 ถาดด้วย 10,000 bitcoin แต่ระยะเวลาผ่านไปกว่า 10 ปีนะครับถ้าเขาเก็บ bitcoin นั้นไว้ที่เอาไปซื้อพิซซ่าเนี่ยเขาสามารถนำมาซื้อพิซซ่าได้มากกว่า 10 ล้านถาดเลยทีเดียวครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นตัวผมเองนะใช้หมื่น bitcoin ไปซื้อพิซซ่าตอนนั้นมาเปรียบเทียบกับราคา bitcoin ตอนนี้ผมคงจะเซ็งไม่น้อยเลยนะครับแต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่านี่คือโอกาสในการสร้างรายได้จากการเทรดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ cryptocurrency อาจจะเป็นในส่วนของทองคำน้ำมันหรือหุ้นต่างๆครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ช่องทางในการเทรดว่าที่ไหนล่ะที่ทำให้เราเทรดได้อย่างหลากหลายขนาดนี้วันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังครับ วันนี้ครับผมเลยจะพาเพื่อนๆมาพูดถึง IQ Option ครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการเทรดทั้งในส่วนของ Forex หุ้นและก็สกุลเงินดิจิตอลนะหรือ cryptocurrency นั่นเองนะครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับและก่อนอื่นนะผมต้องบอกว่าผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะซึ่งการเทรดเนี่ยต้องบอกว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับเพื่อนๆต้องศึกษาการลงทุนให้ดีๆนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับที่ IQ Option เนี่ยใช้เงินเพียงแค่10 ดอลลาร์หรือคร่าวๆประมาณ 300-400 บาทโดยประมาณนะครับซึ่งเรากดลงทะเบียนมาได้เลย เพื่อสามารถนะครับมาเลือกนะครับช่องทางในการเทรดต่างๆ ไม่ว่าใครจะชอบเทรด forex นะครับหรือจะเป็นหุ้นนะครับหรือจะเป็นพวกทองคำอะไรแบบนี้เนาะซึ่งผมเองเนี่ยก็หาช่องทางในการเทรดทองคำอยู่เหมือนกันนะครับผมจะมาขอพูดถึงทองคำแล้วกันนะครับเพื่อนๆพอมาในส่วนของหน้าในกระดานเทรดเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับก็จะเห็นรูปแบบของกราฟ ก็จะเห็นว่าตำแหน่งการซื้อขายอยู่มุมขวานะครับซึ่งผมได้มีการเปิด position ไปที่เรียบร้อยแล้วนี้เราก็จะเห็นนะว่าพอเราได้กำไรเนี่ยไม้ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเลยนะครับแล้วก็จะบอกเราเลยว่าเราได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์หรือประมาณกี่ดอลลาร์โดยประมาณนะอันนี้ประมาณ 0.73 หรือ 1% คร่าวๆนะครับ จาก position ที่เราเปิดนะครับเห็นไหมว่า1ดอลลาร์1%ประมาณเขาก็จะบอกชัดเจนเลย ตรงที่ position ที่เราเปิดเลยนะครับเราสามารถกดปิดได้เลยสมมติเราจะ TP นะก็สามารถกดปิดได้เลย หรือเพื่อนๆอยากจะ รอ TP จุดไหนเนี่ยจะรอปิดทีหลังก็ได้นะอันนี้ได้ประมาณ 2%แล้วผมจะลองกดปิดให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค เราปิดทำกำไรไปทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถามว่าแอดครับแล้วเวลาจะกดซื้อขายเนี่ยมันยากหรือง่ายแค่ไหน ก็ที่มุมขวาเลยครับจะมีปุ่มซื้อหรือปุ่มขายบอกอยู่นะครับ อย่างเช่นผมกดซื้อราคาก็จะเด้งขึ้นมาเลยครับว่าเราได้เปิด position เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าเพื่อนๆจะกดขาย อ่ะเขาก็จะบอกจุดขายของเราเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งการเทรดที่ IQ Option เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดได้ทั้งซื้อและฝั่งขายได้พร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ข้อดีจากการเทรดที่ IQ Option เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถเทรดจากที่ไหนบนโลกก็ได้นะครับ สามารถทำกำไรได้ทุกที่เนาะที่สำคัญครับเพื่อนๆใครที่เป็นมือใหม่ไม่ได้มั่นใจในการเทรดของตัวเอง ที่นี่เนี่ยมีบัญชีทดลองเทรดนะครับเพื่อสามารถมาทดลองเทรดได้ก่อนนะครับก่อนที่จะลงทุนเงินจริง เพราะว่าการเทรดเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่สูงเนาะแล้วก็ฝากเงินเพียงแค่ 10 ดอลลาร์เท่านั้นเองครับการลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่ 1 ดอลลาร์เท่านั้นเองใช่แล้วครับเพื่อนๆความเสี่ยงเนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆจะรับไหวนะครับอยู่ที่ว่าใครรับความเสี่ยงได้มากได้น้อยอย่าลืมศึกษาการลงทุนของตัวเองให้ดีนะครับเป็นยังไงบ้างครับใครที่ยังไม่รู้จะเทรดทองคำที่ไหนก็ลองไปเทรดที่ IQ Option ก็ได้เนาะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็คลิกลิงก์นั้นได้เลยเนาะโอเคมาต่อกันที่ Triangle นะครับซึ่งตาม pattern นี้เนี่ยต้องรอในส่วนของการกลับลงมา retest หรือ pullback นะครับหรือบางคนจะไม่รอก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมจะลองวัดเป้าให้ก่อนผมวัดเป้าคร่าวๆทั้งฝั่งขึ้นแล้วก็ฝั่งลงเนาะอันนี้ก็จะประมาณ 2,090 2,097 อันนี้ก็ประมาณ 2,000 ดอลลาร์ถ้วนๆกรณีที่เป็นขาลงนะครับก็จะเป็นการน่าจะกลับลงมา test ช่วง Fibo ที่สำคัญพอดี กรณีที่ลงมานะครับก็จะเป็นช่วง Fibo ที่ 78.6 นะครับโดยประมาณถ้ากรณีในการร่วง ก็จะเป็นในส่วนของ Fibo ที่ประมาณ 1.272 พอดีนะครับประมาณนี้ประมาณ 2,090 ตัวเลขกลมๆในการตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับกรณีในการเทรดก็จะเป็นแผนเทรดประมาณนี้ครับเราจะรอให้เขาเบรกออกมาก่อน เพื่อรอ confirm ให้มันชัวร์ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วการเบรกออกมาใช่ว่าจะรับอยู่เสมอไปนะเพื่อนๆต้องมีจุด cut loss ที่ชัดเจน จุด cut loss นั้นผมก็ให้นัยสำคัญไปที่ช่วง low เดิมล่าสุดนะครับเพื่อนๆก็สังเกตว่า low เดิมล่าสุดเขาทิ้งไว้ตรงไหน กรณีขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ TP ก็เป็นแบบนี้ก็ค่อนข้างคุ้มเสี่ยงเหมือนกันได้ประมาณ 4 เท่ากรณีที่เบรกลงอาจจะเอา
SL เนี่ยไว้ที่เทรนขาขึ้นของแนวต้านสำคัญด้านบนก็ได้นะครับ ส่วนฝั่งขาขึ้นก็สลับกันนั่นแหละนะครับจุด TP ก็เป็น Fibo ที่สำคัญโซนต่างๆ หรือประมาณ 2,000 ดอลลาร์ตาม target ของ Triangle นั่นเองนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่ที่จะปรับตัวขึ้นไป เนื่องจากใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเหมือนจะมีสัญญาณ bearish divergence จาก MACD เนาะแรงซื้อเริ่มอ่อนตัวลงแต่ว่าโมเมนตัมเนี่ยยังคงอยู่เหนือศูนย์อยู่ ฉะนั้นแล้วมันอาจจะไม่ได้ลงรุนแรงอะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงในส่วนของ RSI ก็ไม่ได้มีสัญญาณในการกลับตัวอะไร ในห่วงของการที่ปรับตัวขึ้นมาในภาพระยะสั้นตรงนี้ ก็จับตารอดูด้วยกัน ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะเบรกไปที่ทางไหนนะครับ
แต่นะครับเพื่อนๆมาลองเทรดตอนนี้ที่ IQ Option ได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาบัญชีทดลองเทรดเนี่ยไปศึกษาตลาดก่อนได้เนาะและทิ้งท้ายครับเพื่อนๆผมจะทิ้งลิงก์ IQ Option ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างเนาะใครที่หาช่องทางในการเทรดอยู่ที่นี่มีทั้ง Forex ทองคำหรือน้ำมันเพื่อนๆสามารถมาเทรดที่ IQ Option ได้ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ
เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นการอัปเดตทองคำล้วนๆนะครับในภาพระยะสั้นเท่านั้น และใครที่ไม่รู้จะเทรดที่ไหนก็คลิกลิงก์ IQ Option ใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมไปเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผม และเจอกันใหม่ สวัสดีครับ